สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ไก่กับพาพี่น้องเข้าป่ามาเก็บเปราะหรือว่าหว่านตูบหมูบนะคะ ช่วงนี้เห็ดก็บ่ทันขึ้นดีนะคะ พี่น้องก็เก็บเปราะไปก่อนค่ะ
หอมหอมเลยค่ะ สิไปกินเฉพาะตัวเพิ่น เลือกเอาแต่ใบที่ว่า เอาว่าพ่อกินได้ละค่ะ
โอ้มันหลายคักหลายแน่
อู้งามตัวนี้
เออมาตัด
ต้นใดที่มันบานว่าเมดยังพ่อมีเห็นหันหันอยู่เฮาก็สิเอาเนาะค่ะพี่น้อง ได้ ใบหนึ่ง หันงามนะคะเนี่ย หลายคักค่ะอุ้ย พี่น้องเอ้ยเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งไปทางนี้หน่อยๆอยู่ แกก็สิเรียกเอาแต่ต้นมันพอกินแล้วดิ หน่อยๆนี่หลายคักค่ะ สิให้พอดีเลยกะต้นสมีเลยค่ะพอดี ถือว่าพอดีเลยนะคะ หันพอดีพอดี เสียบเลยค่ะสิมันๆค่ะ หันยังสีงาม คันใบที่มันหันหันเวลาเฮาอ่อนตัดออก <laughs> สิบ่ออกจากกันเด้ค่ะ ก็จะเป็นพันๆอยู่คือเก่าจั่งซี้ โอ้ขาด
ไก่ไปเก็บเปราะคราวหนึ่งก็ได้มาหลายเติบแล้วนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เปราะของเฮาก็มีแต่ยอดงามๆนะคะ หลังจากนี้ไก่ก็สิเอาไปเฮ็ดทอดมันกินค่ะ ก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ